เคยรู้สึกไหมครับ เวลาเราได้สิ่งที่อยากได้มากๆ สิ่งของ งาน เงินก้อน คนรัก ความสำเร็จ วันที่ได้ก็รู้สึกฟิน แต่พอผ่านไปไม่นาน ก็จะเริ่มเกิดเสียงในหัวว่า มันยังไม่พอ เริ่มลิสต์สิ่งใหม่ที่อยากได้ รู้สึกชีวิตยังขาดอะไรบางอย่างอยู่เสมอ พระพุทธองค์ทรงอธิบายไว้ชัดว่า ต้นเหตุของความรู้สึกขาดไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เรายังไม่มี แต่เกิดจากความทะยานอยากที่เรียกว่าตัณหา ซึ่งแบ่งออกเป็นสามประเภทคือ กามตัณหา ความอยากได้สิ่งที่น่าพอใจ ภวตัณหา ความอยากเป็นบางอย่าง วิภวตัณหา ความอยากไม่เป็นบางอย่าง ซึ่งทุกครั้งที่ดูเหมือนเราจะมีครบหมดแล้ว แต่ตัณหาก็ยังไม่จบการทำงานของมัน เช่น เราอยากมีความรัก พอได้แล้ว ต่อมาก็อยากให้ความรักนั้นเป็นเหมือนเดิมตลอดไป อยากให้คนรักไม่เปลี่ยน อยากให้เราไม่แก่ ไม่ป่วย ไม่เหงา จนกลายเป็นวงจร อยาก ได้ กลัวเสีย ขาด ที่ไม่มีวันเต็ม พระพุทธองค์ตรัสว่า ตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ ความขาดบางครั้งไม่ได้เกิดเพราะเรามีน้อย แต่เกิดเพราะเราอยากให้มันคงอยู่ แม้กระทั่งความสุขก็กลายเป็นทุกข์ได้ เพียงเพราะใจเราไม่ยอมให้มันเปลี่ยน ถ้าสังเกตดีๆ จะพบว่า ขณะที่เรารู้สึกขาด ใจเรากำลังวิ่งออกจากปัจจุบัน เราไม่ได้อยู่กับสิ่งที่มี แต่กำลังเปรียบเทียบกับสิ่งที่ไม่มี ไม่ว่าจะเป็นอดีตที่ดีกว่า หรืออนาคตที่หวังไว้ สิ่งที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะชีวิตมันไม่ดีพอ แต่เพราะเรายังเห็นว่า ทุกสิ่งมันดีพอตามเหตุปัจจัยของมันแล้ว ถ้าเข้าใจตรงนี้เราจะเริ่มคลาย ไม่ใช่คลายเพราะได้ทุกอย่าง แต่คลายเพราะเห็นว่าไม่มีอะไรต้องได้อีก การฝึกให้ใจรู้เท่าทันตัณหา ผ่านสติและปัญญา รู้ว่าเมื่อไหร่ใจเริ่มอยาก ใจเริ่มสั่น ให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่า เมื่อบุคคลรู้ตามความเป็นจริงว่า ตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ ตัณหานั้นย่อมดับไป ความขาดจึงไม่ใช่ช่องว่างของสิ่งของ แต่คือช่องว่างของใจ หนทางเดียวที่จะเติมเต็มช่องว่างนี้ได้ ไม่ใช่การได้เพิ่ม แต่คือการอยากให้น้อยลง เมื่อใจไม่ต้องการให้โลกเป็นไปตามใจ นั่นแหละครับ ใจจะพบกับความครบอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน